รอมันล็อกนะครับรอมันล็อกนะครับผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ ล็อกแล้วนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ตัวต่อไปนะครับน้ำหม่อมนะครับจระเข้เผือกนะครับ โอ้โหดูครับตัวนี้ครับไม่ดิ้น ไม่ดิ้นเลยครับไม่ดิ้นให้ลุ้นเลยครับตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับโอ้โหไม่ดิ้นเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับนัดเท่านะครับ บ่อตกปลาตะหน่อยนะครับเหลือสิบนาทีนะครับเหลือสิบนาทีนะครับตอนนี้นะครับ ทีนัดเท่านะครับ โอ้โหนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับไปไกลเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับหมายเลขห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้านะครับ รอน้ำหนักนะครับหมายเลขห้าสิบห้านะครับน้ำเผานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหกนะครับ
ไปไหน โอเคอยู่วะ
ตัวต่อไปนะหมายเลขเจ็ดนะหมายเลขเจ็ดนะครับ โอ้โหนะครับดูนะครับจะล็อกตรงไหนนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหล็อกแล้วนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับมีโชว์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ดูด้วยนะครับแต่ล็อก เก้าเก้า นะครับ
ใหญ่สุดจักโลมื้อนี่
ต่อไปหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่นะครับ
อ๋อ
หมายเลขสี่นะครับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ตัวต่อไปหมายเลข แปดนะครับนะโอมนะครับ ตัวนี้จะมาลุ้นไซส์ โอ้โห หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับเกินนะครับตัวต่อไปนะครับที่หนึ่งนะครับหนึ่งซาดิสนะครับบอกตกปลาเจสอนนะครับ หมายเลขสามสิบเก้านะครับ หมายเลขสามสิบเก้านะครับโอ้โหนะครับนี่หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับหมายเลขสามสิบเก้านะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโอ้โหนะครับ ทำจนได้นะครับ เหลืออีกแปดนาทีนะครับตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเหลืออีกแปดนาทีพี่บอลนะครับบัลลังก์นาคาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพี่บอลนะครับโอ้โหนะครับวันนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับโอ้โห ไม่รู้จะอะไรครับ ตอนนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ ตัวต่อไปหมายเลขสามสิบสองครับสามสิบสอง สามสิบสอง ศูนย์จุดเก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดนะครับ ตัวต่อไปหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองบอกมาลุ้นแปดแปดนะครับอภูเวียงนะครับตัวนี้นะครับ อ้าวมีลุ้นด้วยครับรอรอนะครับจะออกตรงไหนนะครับ จะออกตรงไหนนะครับล็อกแล้วนะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะหมายเลขสองนะครับอภูเวียงนะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ